ก่อนที่เราจะหยุดยาวกันนะครับผมสื่อมาอย่างต่อเนื่องจากทาง 1414 Plus ของบริการหมอคอมนะครับ โอ้โห AI เช้านี้ก็มาทั้ง ChatGPT เวอร์ชัน5 เขาบอกเก่งและฉลาดมากเลย รวมถึง Gemini ไม่ยอมน้อยหน้าครับ สัปดาห์ที่แล้วต้นสัปดาห์สิ ChatGPT ออกมาเป็น Study and Learn ใช่ไหมครับ ศึกษาและเรียนรู้มีคุณครู ChatGPT Gemini ก็ผลักดันในส่วนของการเรียนรู้แบบทำความเข้าใจเขาใช้ชื่อภาษาอังกฤษว่า Guided learning นะครับผมอ่ะดังนั้นสื่อนี้ผมมาแนะนำให้กับเพื่อนๆ คนตาบอดและคนสายตาเลือนลางนะครับผมจะสาธิตบนระบบปฏิบัติการ Windows ใช้ร่วมกับ NVDA และเสียงสังเคราะห์ PP ตาทิพย์นะครับ ผมจะใช้เบราว์เซอร์ที่ผมถนัด คุณจะใช้ตัวไหนก็ตาม ผมจะขอใช้ Edge ก่อนแล้วกันนะ ครับ
M M Mini Max M Media M M Microsoft Edge แท็บใหม่ส่วนบุคคล
ผมเปิด Microsoft Edge เข้ามานะครับ
ไม่
แล้ววันนี้เป็นการอัปเดตก็จะมาเหมือนกับว่า เอ๊ะ มันจะใช้ยังไงกับฟีเจอร์ใหม่เริ่มต้นที่Gemini ก่อนละกันครับ ที่เป็นอันนี้ก็น่าจะเป็นเหมือนกับคุณครู Gemini หลังจากที่เรามี Study and Learn ของ ChatGPT คุณครู ChatGPT ไปแล้วนะ เราก็เข้า gemini.google.com นะครับ
Google E M I N I Gemini G O G L Google C O M N
gemini.google.com นะครับ
Default Style G G
นี่ครับ G Golf
E
E Echo
M
M Mike I India N November
I N I
I India แล้วก็
dot
.google.com นะครับอ่ะ
M กำลังโหลดเพจ
.google.com enter ปึ้ง
Google Gemini Doc การโหลดเสร็จสมบูรณ์
พอเข้ามาตรงนี้แล้วนะครับ ฟีเจอร์ใหม่เนี่ยมันก็จะถูกเหมือนกับว่าผมไม่ได้ทำอะไรเลยครับ มาถึงปุ๊บ ข่าวนี้ข่าวสารมาทั้ง iMod มาทั้ง Blognone ผมก็เข้ามาเสร็จปุ๊บสำหรับเพื่อนๆที่ใช้งานตัวอ่านหน้าจอไม่ว่าจะเป็น NVDA หรือ JAWS for Windows นะครับ ก็กดแท็บมาเมื่อคุณอยู่ที่ช่อง Edit
ป้อน prompt ที่นี่ Edit Focus Multi Line ถาม Gem
ป้อน prompt ที่นี่ Edit Multiline ตัวนี้ก็คือช่องที่พิมพ์ได้หลาย ๆ บรรทัดนะครับผม คุณให้เพื่อนๆ กดแท็บมา
Clickable เปิดเมนูอัปโหลดไฟล์ but
เปิดเมนูอัปโหลดแท็บมา
Deep Research Toggle button not
Deep Research คิดลึก <laughs> แท็บมาต่อครับ
Canvas Toggle button not press
Canvas หลังจากที่เราเรียนรู้กันไป 2 บทเรียนแล้ว ต่อกันครับ แท็บมาครับ
รูปภาพ Toggle button not press สร้างด้วย Imagen
รูปภาพ สร้างด้วย Imagen แท็บต่อครับ
การเรียนรู้แบบมีคำแนะนำ Toggle button not press เรียนรู้และทำความเข้าใจหัวข้อ
นี่แหละครับ หัวข้อนี้เลยครับ Guided Learning นะครับ ที่จะมาเป็นคุณครู คือเขาไม่ได้เพียงแค่ว่าให้คำตอบอย่างเดียว คือเขาจะเหมือนกับว่ามีการซักถามแล้วก็เหมือนกับถามเรากลับด้วยครับอ่ะถ้าอยากเมนูนี้นะครับ แท็บมาจนเจอเมนูนี้
การเรียนรู้แบบมีคำแนะนำ Toggle button Focus not press เรียนรู้และทำความเข้าใจหัวข้อ
เรียนรู้และทำความเข้าใจหัวข้อนะครับ ตัวนี้ครับผมเราก็ space bar ตัวนี้
ป้อน prompt ที่นี่ Edit Multi Line ถาม Gemini
เป็นการเลือกโหมดนี้ใช้งานแล้วเขาก็จะ auto form mode กลับมาที่ช่องป้อน prompt ที่นี่ edit multiline เมื่อเช้าผมลองถามไปแล้ว เดี๋ยวผมถามซ้ำนะครับผม เอทำไมเดี๋ยวเป็นภาษาไทยได้เลยนะ
M M ไทยวงเล็บเปิดทอทหารไอไม้มอม้ากอไก่อาแอฟอฟสกอไก่
ทำไม กาแฟ สกัด
ไม้ขนาดดอเด็กเอยอยักษ์ไม้ไกลนอหนูทำไมกาแฟสกัดเย็น A ทอโท R ว
เย็น เขาว่า
A R
ม
มอมา E
ี คาเฟอีน
คอ R A ฟอฟันออ่างอือออ่างอือ
อ้าวไม่
E นอหนู
<laughs> เดี๋ยวนะครับ พอดีมีเดี๋ยวอาจจะเป็นน้องเขาติดต่อมานะครับ อันนี้สดเราขออนุญาตไม่ตัดเลยนะครับโอ้โหดังหลายเครื่องเลยเพื่อนๆอ่ะปล่อยดังไปปล่อยดังไป
Blank นอหนู blank
คาเฟอีนน้อย
นอหนูโทอยกวแหวเออาร์กออาร์ออ่างอแอฟอฟันปอรอเรือเอทอทอออือเอนอหนู
กว่า กาแฟ ประ เภทอื่น เนี่ยนะครับ ต้องขออภัยด้วยนะครับก็พอเราพิมพ์เสร็จแล้วกด enter ตึง
ถามเจมินี่แฟประเภทอื่นเจมินี่กำลังพิมพ์
คือ
เจมินี่ตอบแล้ว
โหมดนี้เขาจะตอบไง เรากด escape ครับ แล้วก็กด shift h hotel
ทำไมกาแฟสกัดเย็นเขาว่ามีคาเฟอีนน้อยกว่ากาแฟประเภทอื่น Heading Level 2
อันนี้คือคำถามของผมนะครับ แล้วเราก็เลื่อนลูกศรลงมา
Button ฟัง
นะครับ เลื่อนลูกศรลงมา
มาสำรวจคำถามนี้นะครับเป็นคำถามที่ดีมากเลยเพราะคนมักจะเข้าใจผิดกันเยอะว่า cold brew มีคาเฟอีนน้อยกว่ากาแฟแบบอื่นๆ
เนี่ยก็เป็นรายละเอียดที่เขาจะถามเขาก็ตอบกลับมาเหมือนเป็นคุณครู เอ๊ะคุณเข้าใจผิดหรือเปล่าประมาณนี้
จริงๆแล้ว cold brew หรือกาแฟสกัดเย็นเนี่ยจะมีปริมาณคาเฟอีนสูงกว่ากาแฟร้อนทั่วๆไปด้วยซ้ำครับ
อ้าวเหรอ
ที่เป็นแบบนั้นเพราะว่ากระบวนการสกัดมีความแตกต่างกัน
อืม
ลองคิดดูนะครับเราชงกาแฟร้อน
นี่เขาเน้นให้เราลองคิดดูด้วยเราต้องคิดนะ เราต้องคิดตามไปด้วย
ที่เป็นลองคิดดูนะครับเราชงกาแฟร้อนด้วยน้ำเดือดๆซึ่งทำให้คาเฟอีนและสารประกอบอื่นๆในกาแฟละลายออกมาอย่างรวดเร็วส่วนกาแฟสกัดเย็นใช้แค่น้ำเย็นหรือน้ำอุณหภูมิห้องเท่านั้น
อืม
แต่เราจะชงทิ้งไว้เป็นระยะเวลานานกว่ามาก
เออ ใช้เวลานานเพราะ cold brew เนี่ยจะใช้เวลา 12 ชั่วโมงถึง 24 ชั่วโมง
จากตรงนี้ลองคิดดูนะครับว่า
เดี๋ยวอันเนี้ยเราก็ต้องเป็นเรื่องราวที่เราพอรู้เรื่องด้วยนะครับ เราจะได้คิดตามเขาไปได้ตอนที่เขาแบบเนี่ยตอบเรามา เราก็ได้คิดตามไปด้วย เออ ถ้าเป็นกาแฟร้อนเนี่ยมันก็เอสเปรสโซ่มันจะใช้เวลาไม่กี่วินาทีเองอ่ะก็ได้กาแฟออกมาแก้วหนึ่งแล้วมันสกัดแป๊บเดียวเสร็จ แต่ cold brew เนี่ยมันแช่ไว้เป็นเวลา 12 ชั่วโมงถึง 24 ชั่วโมง
ปัจจัยสำคัญอะไรบ้างที่น่าจะส่งผลต่อปริมาณคาเฟอีนในกาแฟที่ชงด้วยวิธีสกัดเย็น
อืม
Clickable toggle button not press คำตอบดี
เนี่ยเขาก็บอก
ปัจจัยสำคัญอะไรบ้างที่น่าจะส่งผลต่อปริมาณคาเฟอีนในกาแฟที่ชงด้วยวิธีสกัดเย็น
เขาถามผมมาว่าคุณคิดดูหน่อยว่าเนี่ยปัจจัยอะไรบ้างที่จะทำให้เกิดผลกับกาแฟสกัดเย็นเวลาไงเดี๋ยวเราก็กดตัว A echo มาที่ช่อง
Clickable Out of in Clickable on from ที่นี่
แก้
edit multi line ถามเจมินี่
ป้อน prompt ป้อน prompt ที่นี่นะครับ อย่างเช่นเราก็ถามกลับไปว่าเดี๋ยวตอนนี้มันทำไมไม่ป๊อก แต่ไม่ป๊อกไม่เป็นไรเดี๋ยวลองดูก่อนว่ามันจะพิมพ์ได้ไหมเวลาไหม
No F graphic
อ๋อเนี่ยครับถ้าคุณมาอยู่ที่ตรงป้อน
Out of in Clickable on from ที่นี่
prompt ที่นี่แล้วไม่เข้านะครับ อย่าลืมกด insert space หรือ cap lock space นี่มันก็จะพิมพ์ลงไปได้นะครับ แล้วก็พิมพ์คำว่า
A วแหวน
เวลา อันนี้ถ้าใครใช้ NVDA จะเกิดอาการนี้
ลอลิง R
แต่ถ้าใช้ JAWS จะไม่เกิด ถ้าใช้ NVDA คุณมาที่ช่อง Edit แล้ว Space Bar ไม่เข้าให้กด Insert Space หรือ Cap Lock Space นะครับอย่างเช่นผมตอบไปว่าเวลามีผล
มอมาอีพอลอลิง
มีผลและ Enter ไป
ถามเจมินี่เวลามีผลเจมินี่กำลังพิมพ์เจมินี่ตอบแล้ว
เหมือนกับเราพูดคุยกับเขา เขาก็ถามมาต่อให้เราคิดต่อไปเรื่อยๆเลย เพราะเป็นการเรียนรู้และทำความเข้าใจไปด้วยกันอ่ะเดี๋ยวเราก็ escape เดี๋ยว insert space ออกมาที่ browse mode ปกติก่อนเมื่อกี้เพราะเรา insert space เข้าไปที่ focus mode นะครับผม แต่ถ้าใครใช้จอก็ escape ออกมาแล้วกด shift h
เวลามีผล heading level 2
นี่อันนี้คือสิ่งที่ผมตอบไปแล้วผมก็เลื่อนลูกศรลงมา
button ฟังครับถูกต้องเลยเวลาเป็นปัจจัยสำคัญอย่างหนึ่งครับ
นี่อันเนี้ยพอเราตอบเขาก็เฉลยมาด้วยว่าใช่แล้วคุณตอบถูกเนี่ยก็เหมือนเรามีคุณครูคอยเรียนรู้ซึ่งกันและกัน ถ้าเราเลื่อนลงไปเขาก็อาจจะถามเราต่อว่าคุณคิดต่อนะว่าอะไรยังไงต่อไปแล้วเราก็ไปพิมพ์โต้ตอบโต้ตอบกับเขาเหมือนเราเรียนรู้เป็นโหมดหนึ่งที่ตอนนี้ทั้ง ChatGPT แล้วก็ Gemini มีให้ชื่อโหมดอะไรนะ เดี๋ยวนะ
คลิกแคปคลิกแคปดีรีเสิร์ชแคนวาสท็อกรูปภาพท็อกการเรียนรู้แบบมีคำแนะนำ toggle button press
การเรียนรู้แบบมีคำแนะนำนะครับ โหมดนี้ลองไปใช้งานกันดู ผมว่ามันทำให้เราไม่ใช่แบบว่าได้รับคำตอบจาก AI อย่างเดียว แต่เป็นคำตอบที่เขาให้เราคิดต่อด้วย ผมว่า AI ถ้าเราเขาผลิตออกมาให้มันเป็นในทางที่มีประโยชน์แบบนี้เราก็จะได้เหมือนมีคุณครูถามตอบถามตอบกันไปเรื่อยๆ อย่างเช่นถ้าผมตอบผิดเขาก็คงบอกว่าเออมันไม่ใช่สิ่งที่คุณตอบมามันไม่ใช่ปัจจัยนั้นอย่างเนี้ยคุณผมว่าในโลกเราเนี่ยผมยกตัวอย่างผมมี passion เรื่องของกาแฟ ผมเลยถามเรื่องกาแฟ คุณมี passion เรื่องของทำไมการกินสุกี้ตีน้อยเขาให้เวลา 2 ชั่วโมง แต่ MK เขาให้เวลา 1 ชั่วโมงครึ่ง คุณว่าเนี่ยลองเหมือนดีเบตซึ่งกันและกันกับเขาเป็นเรียนรู้และทำความเข้าใจกับเขาก็ได้ เอาหลาย ๆ เรื่องมาสอบถามมาเขาได้ แต่ให้เป็นในทางที่เป็นประโยชน์ต่อการต่อยอดในการเรียนรู้นะครับอ่ะเราไปต่อกันที่ ChatGPT ผมไปที่ address bar นะครับ หรือที่อยู่โดยการกด alternate D ก็ได้ alternate ค้างไว้แล้ว D dog กด control ค้างไว้แล้วกดตัว L ก็ได้ก็จะไปที่เดียวกันหรือ F6 ก็ได้ ผมกด alternate ค้างไว้แล้ว D
Google Gemini Microsoft Edge แถบที่อยู่และการค้น
เรา อยู่ที่ แถบที่อยู่นะครับ แล้วพิมพ์ chat.com ครับ C Charlie H Hotel A Alpha T Tango com C
R โท R R
อ้าวไม่ใช่ได้ เอาใหม่ก่อน chat.com chat.com enter ปุ๊บ
English วงเล็บ C H T Chat O M M N C กำลังโหลดเพจโค
เข้าไปที่ Chat GPT นี่มาแล้วนะครับ
Chat GPT Document Landmark Section Multiply Editable ถามอะไร
เราจะรู้ได้ไงว่าเราเป็นโมเดลเวอร์ชันใหม่ที่เขาบอกตอนนี้เป็นเวอร์ชัน5 นะครับ เดี๋ยวผมจะขออนุญาต ถ้าคุณล็อกอินอะไรก็ตามทั้ง Gemini แล้ว ChatGPT แล้วนะครับ อยู่ในช่อง Edit เนี่ยครับ หรือช่องสำหรับใส่ prompt ให้กด Shift ค้างไว้แล้ว Tab
Clickable main landmark เปิดแชทชั่วคราว button
เปิดแชทชั่วคราว เปิดแชทชั่วคราว Shift Tab ครับ
ตัวเลือกโมเดลโมเดลปัจจุบันคือ5 menu button collapse sub menu
นี่ของผมอัปเดตแล้วของเพื่อนๆได้รับอัปเดตหรือยังครับ เนี่ยเขาบอกอย่างนี้เลย พอเรา Shift Tab ออกกลับมาเขาจะบอกว่า
ตัวเลือกโมเดลโมเดลปัจจุบันคือ5 menu button focus collapse sub menu
ของเดิมจะเป็น ChatGPT เวอร์ชัน4 4o ใช่ไหมครับ แต่ตอนนี้เขาบอกว่าอัปเกรดเป็นเวอร์ชัน5 เอ้ยแล้วมันจะเก่งแค่ไหนอย่างไร เดี๋ยวเราลองมาดีกว่าครับอ่ะ Tab มาคืน
Clickable section multi-line
อ่ะ Tab มากลับมาคืนที่ section multi line นะครับผมเขา auto format เข้าไปแสดงว่าพิมพ์ได้แล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะพิมพ์ภาษาไทยเนาะ
ไทยวงเล็บเปิด
เออ ตอนที่เราไปงานสมัชชา ผมได้รีวิวเกมบันไดงูใช่ไหมเราค้นหาผม
คอควายคอควายชอช้างเอวอยยักษ์คอคอโทนอหออาช่วยค้นหาเอกกมมาบอใบไม้นอหนูไอไม้ดอเด็กงองูอูเกมบันไดงูสออันหอรอไม้บอใบไม้
ช่วย ค้นหา เกมบันไดงู สำหรับ คนตาบอด
คอนอหนูตออาบอปอาดอเด็กสำหรับคนตาบอดสเปซทออีเอสอามออารอเรือทอเอตอเอนอไอมัดดอโทที่สามารถเล่นได้สเปซโอดอยอยักษ์รอเรือบกกวแหวนนอหนูหออา
ที่สามารถ เล่นได้ โดย รบกวน หาแหล่ง
แอหอดอเองงองูทออีเอหออาสออืโทปอาไอมัดดอโททออางองูปออานอหนูไอมัดดอนอหนูการัน
ที่ หา ซื้อได้ ทางออนไลน์ มีลิงก์มาด้วยก็ดีนะ
โดยรบกวนมอมาอี
มี
มีสัก English L I N K ลิงสักไทยวงมออาไอหอโทอัมฮัมหอหีโทหอโททอรอโทไม้หันออามอมารออาคออาโทวอยอยักษ์
ลิงก์ มาให้ พร้อม ราคาด้วย ไม่รู้พิมพ์ถูกพิมพ์ผิดนะ แล้วผมก็ enter ไปเลยตึง
หกระไม้หันอากาอมราคาด้วย Chat GPT กำลังสร้างคำตอบ
เนี่ย ChatGPT ก็กำลังของเดิมนะครับ
Chat GPT พูดว่าคน Chat GPT ยังคงกำลังสร้างคำตอบ
ของเดิม ตอน ChatGPT เวอร์ชัน3เวอร์ชัน4เนี่ยเหมือนกับว่าหาร้านให้ผมแบบไม่เป๊ะอ่ะ
อีก 4 5 โอคแอน30
ลองดูนะครับว่าพอเป็น ChatGPT 5 ตอนนี้ ChatGPT คุยตอนนี้กี่โมงละ
อีก4 5 โอแอน30 minute
อ๋อ3โมงครึ่งยังมีเวลานะครับ วันนี้เป็นวันศุกร์เดี๋ยว5โมงหลายคนก็อาจจะเดินทางเพื่อไปพักผ่อนหรืออย่างผมเนี่ยผมก็จะทั้งบนเตียงระเบียง ห้องน้ำห้องครัว ผมจะไปเกลือกกลิ้งนะครับ พักผ่อนอย่างเต็มที่กันเลยอ่ะเดี๋ยวผม escape มาก่อนอ่ะแล้วผมกด Shift H Hotel
สิ่งที่ควรพิจารณาเพิ่ม
นี่ Shift H Hotel
เปรียบเทียบและตัวเลือกออนไลน์สัม Chat GPT พูดว่าคน
นี่อ่ะเรามาหาที่ ChatGPT พูดว่านะครับ กด Shift Hotel มาจนเจอ ChatGPT พูดว่าลูกศรลงมาครับ
ต่อไปนี้คือออนไลน์ที่มีเกมบันไดงูชนิดสำหรับผู้มีความบกพร่องทางสายตาวงเล็บเปิดเล่นได้ด้วยระบบสัมผัสวงเล็บปิด
โอ้
colon Clickable Graphic Snake and Ladder พับเก็บได้วงเล็บเปิดทั่วไปวงเล็บปิด
อ๋อ Snake and Ladder บันไดใช่ป่ะก็คือแบบพับเก็บได้ด้วย
แบบพกพาทั่วไปวงเล็บเปิดไม่ใช่แบบบราเล่หรือสัมผัสวงเล็บปิด
บาเล่คือยังไงอ่ะเพื่อนๆ เบรลป่ะ
Snake and Ladder พับเก็บได้วงเล็บเปิดทั่วไปวงเล็บปิดไทยบาท 169.00
โอ้อันนี้169 บาท มันคนตาบอดเล่นได้ป่ะเนี่ย
hissoshop.com
อันนี้ Hit So Shop
button ถามเรื่องนี้
อ่า
Clickable Chat GPT เลือกผลิตภัณฑ์ด้วยตัวเองเรียนหมายเหตุค้นจากการค้นหาสินค้าบอร์ดเกมทั่วไปในไทยยังไม่พบสินค้าที่ออกแบบมาเฉพาะสำหรับคนตาบอดวงเล็บเปิดเช่น
อ่า อ๋อ ถ้าในเมืองไทยอ่ะไม่มีขายเหรอ
แบบบราเล่หรือมีพื้นผิวสัมผัสชัดเจนวงเล็บปิดที่สามารถสั่งซื้อได้ในประเทศไทยขณะนี้
อ่าอ่าอ่า ในเมืองไทยเอง ยังไม่มีแต่มีแหล่งนำเข้าอยู่นะครับ
4 พาราเทอร์ Heading Level 2ตัวเลือกออนไลน์สำหรับเกมบันไดงูแบบคนตาบอด
เนี่ยนี่เขาบอกมีตัวเลือกออนไลน์และน่าจะต้องสั่งจากต่างประเทศครับผม
List with 4 items 1จุด Max 11วงเล็บเปิด USA วงเล็บปิด
อันนี้ USA หมายถึง USA Maxi 8 นะครับ เป็นเว็บไซต์ของเขาเลย อันนี้ผมเคยเข้าไปดูด้วย
List with 3 items bullet ชื่อสินค้า colon Snake and Ladder Board Game for the Blind
นี่เป็น Snake and Ladder Board Game for the Blind
Bullet ราคา colon ประมาณ
เท่าไหร่
$72.50 วงเล็บเปิดประมาณ 2,800 บาทโดยประมาณวงเล็บปิด
โอ้โห 2,800 ครับผม
Clickable link max11.com
นะเนี่ยถ้าเราต้องการที่จะไปดูแหล่งนี้ในการซื้อ Enter ปุ๊บเขาก็จะพาไปที่เว็บไซต์ของเว็บเนี้ยครับผม ก็แล้วก็จะน่าจะไปเก็บใส่ตะกร้าได้ด้วย แต่ว่าส่งจากอเมริกาโอ้ช่วงนี้เรื่องภาษีเป็นไงเนาะไม่รู้เนาะ เขาก็จะมีตัวเลือกอื่นๆให้เราอีก
Bullet รายละเอียด colon พับทำให้เหมาะกับผู้บกรายละเอียด colon ผลิตจากไม้ทนทานมีลูกเต๋าเป็นแบบบราเล่หรือหมุนได้วงเล็บเปิด
เนี่ย อ๋อ อันนี้เป็นรายละเอียด
Braille spinner วงเล็บปิด
อ๋อเป็นลูกเต๋าแบบหมุนได้ตอนที่เราเคยเล่นแต่อันนั้นมาจากอินเดียนะครับ
ทำให้เหมาะกับผู้บกพร่องทางสายตา Clickable link max11.com
นี่ครับเขาให้เป็นเว็บไซต์มาด้วยเราเข้าไปซื้อหาจากเว็บไซต์ของเขาได้เลยเสียดายเมืองไทยน่าจะมีแบบลิงก์สั่งออนไลน์ได้เนาะ
Out of list 2จุด Sense ฮับวงเล็บเปิดขยะวงเล็บปิด
โอ้โหอันนี้มาจากเคนยาเลยเหรอเนี่ยเขาก็จะมีตัวเลือกตัวที่ 1 2 3 แต่ผมลอง search ก่อนหน้านี้ก่อนจะทำรายการก็มาจากอินเดียก็มีเหมือนกันแต่ราคาก็ไม่ถูกเลยนะครับแต่ไม่แน่ใจเหมือนกันของพวกนี้พอมันมีน้ำหนักด้วยเวลาส่งเนี่ยโอ้โหค่าส่งไม่ธรรมดาแน่นอนครับแต่ว่าอย่างไรก็ตามเราก็จะได้ท่องโลกกว้างเนี่ย ChatGPT 5 เหรอผมยังไม่ได้ใช้พลังของเขาอย่างจริงจังนะแต่อันเนี้ยก็มาลองในส่วนของการค้นหาเพราะว่าการค้นหาสินค้าในโลกเนี้ยบางทีค้นหาทาง Google บางทีก็แน่ใจไม่แน่ใจแต่ ChatGPT โหพลังของเวอร์ชัน5 เขาเรียบเรียงแล้วรายละเอียดพร้อมราคาพร้อมลิงก์ที่เข้าไปที่เว็บไซต์ของ คนขายเลยอ่ะเนี่ยเดี๋ยวเราลองไปที่
2 list with ทำให้รายบิเลตคลิกแคปดอลลาร์ไซ7ราคาบิเลต Snake and ชื่อสินค้าบิเลต out of list max 11วงเล็บเปิด1จุด
นี่
max 11วงเล็บเปิด USA วงเล็บปิด list with 3 item bullet ชื่อสินค้า Snake bullet
เดี๋ยวเราลอง
ราคาดอลลาร์คลิกแคป bullet รายละเอียดคนทำให้เหมาะกับรายบิเลต clickable link max 11 com
เดี๋ยวนะครับ ลองดูครับว่าเข้าได้
กำลังโหลดเพจ
เนี่ยเข้าลองเข้าไปที่เว็บที่เขาให้มาซิเข้าได้จริงไหม
out of ยังคงโหลดอยู่
ยังคงโหลดอยู่ยังคงโหลดอยู่ต้องไปเว็บ
ลิงก์ข้ามไปที่เนื้อหา
นี่มาแล้ว
เลนแลนด์มาร์คสการโหลดเสร็จสมบูรณ์
เนี่ยเรามาที่เว็บ
Snake and Ladder Board Game for the Blind อีกหนึ่งเพจส่วน Click Accessibility Option Region Button Skip to Main Content Button
อ๋อ เขามาที่เว็บ
Snake and Ladder Board Game for the Blind อีกหนึ่งเพจ No Next Heading
อ้าวเดี๋ยวนะครับ
Graph Submit your email address email app edit and sign up
โอ้โหมาถึงเว็บนี้คือเว็บนี้น่าจะต้องให้เรา sign up
Button sign up Button Button
เดี๋ยวค่อยลองไปดูว่าพลังของเขาจะทำได้จริงไหมแต่ว่า ตอนลองเข้าไปที่เว็บของอินเดียเขาพาไปจริงนะแต่อันเนี้ยมันจะต้อง sign up ซึ่งผมมันเป็นความเป็นส่วนตัวเนาะมาถึงก็จะให้เราลงชื่อเพื่อจะเข้าไปกดซื้อใส่ตะกร้ากันแล้วอ่ะลองไปเล่นกันดูนะครับพลังของ AI ที่ทาง OpenAI ออก ChatGPT 5 แล้วก็ ฟีเจอร์ของ Gemini ที่ทำฟีเจอร์เรียนรู้และทำความเข้าใจเป็นฟีเจอร์ของคุณครู Gemini คุณเลือกเลย คุณอยากได้คุณครู Gemini หรืออยากได้คุณครู ChatGPT เล่นกันให้สนุกสนานนะครับ โอเค วันนี้ขอตัวลาไปก่อนแล้ว สุดสัปดาห์นี้ก็เดินทางกันอย่างปลอดภัยนะครับ หลายท่านถ้าอยู่บ้าน ว่างๆก็เข้าไปฟัง สิ่งต่างๆจากใน 1414 Plus กันได้ ความรู้มีให้ท่านได้ฟังตลอด 24 ชั่วโมงนะครับผม แล้วก็ทางแอปพลิเคชันทั้ง Tap to Read ด้วย ผมเองก็เดี๋ยวตอนเย็นเนี่ยกลับก็ต้องฟังข่าวสารด้วยเนาะอย่าลืมฟังทั้งทีวี แล้วก็วิทยุผ่านทางแอปพลิเคชัน Tap to Read และสายด่วน 1414 ด้วย ผมเนี่ยขาประจำเลย ไม่ว่าจะเป็นช่วงเช้าเรื่องราวเช้านี้ ช่วงเย็นข่าวใส่ไข่นะครับ ช่วงนี้ ผมไม่ป่วยนะ ผมยังไม่ป่วยนะ เห็นช่วงนี้หมอหลายคนป่วยกันด้วย แต่ผมยังไม่ป่วย ก็เอาเป็นว่าพักผ่อนกันให้อย่างมีความสุขในช่วงเทศกาล วันแม่นะครับ ขอให้ทุกคนอย่าลืมกลับไปหาคนที่คุณรักและรักคุณมากที่สุดในโลกนี้ บริการหมอคอมสวัสดีครับ
บริการหมอคอม 1414 plus ให้บริการในวันจันทร์ถึงศุกร์ระหว่างเวลา 10 โมงเช้าถึงเที่ยง กดหมายเลข 1414 เข้าสู่เมนูหลักให้กด 9 แล้วกด 1 สนทนาได้ทันที